กินแกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง หืม ได้ปลาค่อใหญ่มา ก็คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังอะนะ คันว่าต้มก็กินดูแล้วก็เลย แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งดูตัวใหญ่ตัวใหญ่เด้พี่น้อง มาเด้อกินนำหล้าจ้า อืม อืม ผักอีตู่ใส่เบิดมี ปลูกไว้ขึ้นงามแฮง เมนูข้าวเบิดดิบจ้าเมนูนี่ สีกปลาแดกก่อนแล้วกัน ปลาแดกปลากระดีอย่างดีเด้อจ้าเนี่ย อืม อืม งามแฮง ใส่เลยจ้า เอาปลาค่อใส่นำ หลายอีหลีเด้ผักอีตู่ ยอดงามงามถืกฝนแฮงงามแฮง หล้าก็ตั้งใจใส่หลายๆนำหล้ามากินจ้ามันหอม เมนูนี่กับตำแจ่วบองนี่เข้ากันแฮงเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งดูจ้าปลาแดกแดงงามแฮงจ้า อืม อืมแซ่บแฮง บ้านเฮาก็บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ย เห็นว่าปูปลานี่ก็หลายแฮง ว่าแต่บ่ขี้คร้าน คันขี้คร้านเนี่ยบ่ได้กินนำเขาจ้ะ คือการที่เราตื่นนอนล่ะจ้ะคันเราตื่นแต่เช้าเราก็มีเวลาหลายกว่าคนอื่น คือผู้หนึ่งตื่นหกโมงผู้หนึ่งตื่นแปดโมงจั่งซี้ล่ะผู้ตื่นหกโมงเพิ่นก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คนตื่นแปดโมง คนหกโมงเฮ็ดแล้วเบิดแล้วคนแปดโมงเพิ่นจะตื่นจั่งซี้ล่ะจ้ะฟีลเดียวกัน หลักการง่ายๆ ที่จริงน่ะอีสานบ้านเฮาน่ะ อืมแซ่บ